สวัสดีครับท่านผู้ชมด้วยนะฮะนะกับผมจิ๊บ SakuraNene กันอีกเช่นเคยกันนะครับ ตอนนี้เรามา Review Event ใหม่นะครับ กับเกม BanG Dream Girls Band Party เซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะฮะนะก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับนะแม่ ช่วงที่ผ่านมาก็หลายคนสงสัยว่าทำไมช่วงนี้คลิปไม่ค่อยมาเลยเนาะนะครับนะก็แน่นอนครับว่าช่วงนี้ผมติด จี ที เอ ภาค ห้า นะฮะนะก็เลยแบบไม่ค่อยมีคลิปใหม่นะฮะนะแต่ก็เดี๋ยวคลิปอาทิตย์นี้แหละนี่แหละนะครับนะก็จะมี คลิปใหม่มานะครับนะก็คือเกม จี ที เอ นี่แหละนะครับนะแต่ว่าจะเป็นภาคไหนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนะซึ่งผมช่วงนี้กำลังพยายามศึกษาในการลง mod อยู่นะครับนะซึ่งตอนนี้ภาค ห้า ผมลงเอาไว้แล้วนะฮะนะก็คือน้องเนปจูเนียนะครับใครที่ติดตามเอ่อโพสต์ในช่องของผมใน YouTube นะฮะก็น่าจะเห็นกันแล้วนะฮะนะส่วน จี ที เอ San Andreas นะฮะตอนนี้ตอนนี้คือยังไม่ได้ลงนะฮะนะก็เดี๋ยวค่อยลงทีหลังละกันนะครับนะแต่ว่าภาค ห้า เนี่ยผมน่าจะไม่ได้อัดมาฝากนะครับเพราะว่าคือเกมมันกินสเปคเครื่องหนักมากแค่เล่นนี่ก็แทบจะแย่อยู่แล้วนะฮะนะแค่เล่นธรรมดาเนี่ยก็แบบมันก็ กระเสือกกระสนคุกคานกันแล้วนะฮะนะแต่ถ้าเป็นแบบ อัดคลิปนี่น่าจะไม่ไหวนะฮะนะเดี๋ยวพยายามก็แล้วกันลองดูแล้วกันนะฮะนะอ่าอันนี้คือข่าวสารของผมที่นำมาฝากเล็กๆน้อยๆกันแล้วกันนะฮะนะแล้วก็ข้อสงสัยว่าทำไมคลิปผมถึงไม่ค่อยมานะฮะนะอ่าโอเคตอนนี้ Event ใหม่นะครับนะ BanG Dream เซิร์ฟญี่ปุ่นนะฮะนะซึ่งอันนี้เนี่ยมีของใหม่เข้ามาหนึ่งอย่างด้วยนะฮะนะซึ่งอันนี้ผมขอบอกไว้ก่อนแล้วกันนะครับว่าต้องอัปเดตตัวเกมก่อนนะถึงจะสามารถเข้ามาเล่นได้นะครับถ้ายังไม่ได้อัพเนี่ยก็ เล่นไม่ได้นะฮะก็อย่าลืมไปอัปเดตเกมผ่านทางอูแอปแล้วก็ App Store แล้วก็ Play Store ด้วยนะฮะนะก็เริ่มแรกเลยคือระบบที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับสดๆร้อนๆเลยนะฮะใน patch นี้นะครับระบบนี้มีชื่อว่า Daily Life Bonus นะฮะอ่ะไปครับเข้าไปที่ตัวโน้ตนะครับนี่จะมีนี่ครับระบบใหม่เข้ามาหนึ่งอย่างครับที่เป็นรูปกล่องของขวัญและมีรูปโน้ตดนตรีอยู่นะฮะนี่กดปุ๊บครับนี่นี่คือระบบใหม่ที่เข้ามาใน Event ในใน patch นี้เลยก็ว่าได้นะครับนะซึ่งอันนี้ก็คือ เป็นภารกิจนะครับให้เราเล่นเพลงอะไรก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเพลงแบบ เอ่อ cover หรือว่าเพลง original นะครับนะไม่จำกัดครับว่าคุณต้องเล่นวงไหนนะฮะนะเล่นเล่นเพลงวงไหนก็ได้นะฮะนะหนึ่งเพลงนะครับซึ่งถ้าเล่นเสร็จแล้วเนี่ยเราจะได้ของขวัญนะครับนะซึ่งก่อนจะได้เนี่ย เราควรจะเลือกก่อนว่าเราจะเอาอันไหนนะฮะนะนี่อันนี้จะเป็นตั๋วนะครับเป็นเป็นไอเทมใหม่นะก็คือ ตั๋ว skill นะครับ ตั๋วอัพ skill วงนะฮะนะซึ่งผมไม่รู้ว่ามันอัพอะไรได้บ้างนะครับนะน่าจะอัพเลเวลวงหรือว่าอัพแบบทำให้วงดนตรีของเราเนี่ยมันเก่งขึ้นมันทำคะแนนได้เยอะขึ้นหรือเปล่านะฮะนะเพราะว่าตอนนี้คือผมยังไม่รู้อะไรมากนะฮะนะ ก็ถ้าเป็นผมเนี่ยผมจะเลือกโมโฟนิก้าเป็นวงแรกเลยนะฮะคือให้เราเลือกก่อนนะครับนะนี่ปึ๊บนี่เลือกตุ๊ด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 เนี่ยครับนะเลือกวงไหนก็ได้ครับแล้วก็จะมีหินเนี่ยครับผมอันนี้จะเป็นหิน เป็นหินอ่า Miracle Crystal นะครับนะเป็น Miracle Crystal นะครับสองชิ้นนะฮะนะเราสามารถเลือกได้เหมือนกันนะฮะแต่ถ้าเป็นผมเนี่ยผมเลือกนี้ละกันครับเป็นตัว skill กันละกันนะครับนะแล้วก็กดตรงนี้ด้วยนะฮะนี่อันนี้ผมไม่รู้นะมันคืออะไรครับผมน่าจะเป็นแบบเป็นการแจ้งเตือนว่าเอ้ยเราทำ ภารกิจเสร็จแล้วมั้งแล้วแบบของเข้าตัวอัตโนมัติ อะไรแบบนี้หรือเปล่านะฮะนะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับนะแต่ว่าก็นั่นแหละครับคือถ้าเราเล่นเพลงนะครับนะลงไลฟ์แรกของแต่ละวันนะครับนะก็จะได้ของนะฮะนะโอเค ส่วนถ้าเราทำนะฮะนะสะสมครบเจ็ด เจ็ดวันเนี่ย เราก็จะได้การ์ดเป็นกาชา ticket หนึ่งใบนะฮะหรือว่าตั๋วแดงเนี่ยแหละนะฮะเรียกง่ายๆเลยนะครับนะ อ่าก็ตั๋วตัวนี้เนี่ยก็สามารถเอาไปสุ่มตู้กาชาปองได้นะฮะนะแต่แน่นอนว่ามันไม่การันตีสามดาวหรือสี่ดาวนะครับนะผมไม่แน่ใจนะอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าไอ้ตั๋วแดงเนี่ยมัน มันไม่ค่อยมีใครได้เท่าสักเท่าไหร่นะคือมันเป็นมันเป็น item ที่ได้ยากที่สุดแล้วแหละนะในเกมนี้นะครับเพราะว่าคือเกมไม่ค่อยแจกไอ้เจ้าไอ้เจ้าตัวนี้สักเท่าไหร่นะฮะไอ้กาชา ticket เนี่ยนะฮะนะคือตั๋วทองเนี่ยมีโอกาสได้ง่ายกว่าเยอะอีกนะครับนะ <laughs> อ่าก็ใครสนใจก็ทำกันได้นะครับนะก็ถือว่าใครสายฟรีนี่ก็ยิ้มเลยนะฮะนะแล้วก็คนที่เล่นเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยก็ยิ้มเช่นเดียวกันนะฮะนะนี่คือระบบใหม่ที่เข้ามาใน patch ครั้งนี้นะครับนะผมก็เอามาฝากกันนะฮะนะอ้าวไปครับ มาอันนี้กล่องของขวัญนะครับนะใช่ครับตอนนี้ตัวเกมมีการแจกเป็นเพชรนะครับห้าสิบเพชรนะฮะนะอ่าฉลองนะครับเอ่อ BanG Dream ปิงโกะภาคสองนะฮะฉายนะครับก็สามารถกดรับได้เลยนะฮะนะก็ถือว่าดีแล้วแหละนะฮะ เพราะว่าผมจะได้สะสมเพชรไปเรื่อยๆนะฮะรอวง อาร์ เอ เอส เข้ามานะครับนะในเดือนสิงหาคมนี้นะฮะยังมียังมีเวลาอยู่นะประมาณ สองสาม เดือนนะครับนะก็จัดไปนะครับ อ่ะมากาชาปองดีกว่านะ ก็ตู้นี้อยู่จนถึงวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมนะฮะก็คือโอ้โหสิ้นเดือนพอดีเดะเลยนะฮะนะนั่นหมายความว่า Event ครั้งนี้จบวันที่ อ่ายี่สิบเก้านะครับยี่สิบเก้าพฤษภาคมก็มีเวลาทั้งหมดแปดวันนะฮะโอเคมาเรามาดูทางด้านของ อ่า skill และตัวละครกันดีกว่านะครับ เริ่มแรกเลยนะฮะก็คือซึกุมิจังนะครับ Event ครั้งนี้เนี่ยซึกุมิจังจะเป็นนางเอกนะฮะของ Event ครั้งนี้นะฮะนะซึ่งแน่นอนว่าฮีนะกับซาโยถูกใจสิ่งนี้อย่างแน่นอนนะครับนะโอเค เป็นการ์ดสีดาวการ์ดยิ้มนะฮะนะก็ skill ก็คืออ่า boost คะแนนนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะถ้าเรากด good และก็ perfect นะฮะเป็นเวลา เจ็ดจุดห้า วินาทีนะครับนี่นี่ครับมือคีย์บอร์ดของวง Afterglow นะฮะนะนี่ นี่โอ้โหภาพนี้นี่ถือว่าชัดเจนมากเลยนะฮะคือต้องอธิบายนะครับว่าซึกุมิเนี่ยเป็นตัวละครที่เหล่าสาวๆของวง Afterglow เนี่ยเอ็นดูมากที่สุดแล้วนะฮะนะใครๆก็รักซึกุมิจังนะฮะนะเออผมก็รักเหมือนกันแหละนะ <laughs> มาส่วนคนสองครับเป็นทางด้านของฮีจังนะครับฮีนะจังเอ้ยฮีนะอะไรล่ะฮีฮิมาริเออแม่ฮีนะจังอะไรล่ะเออฮิมาริจังนะฮะจาก Afterglow นะฮะเป็นการ์ดยิ้มสี่ดาวนะครับส่วน skill นะฮะ skill เนี่ยคือผมเข้าใจผิด มาโดยตลอดนะฮะนะแต่ว่าต้องขอบคุณด้วยนะฮะสำหรับคนที่ใช้ account ที่มีชื่อว่าเออฮาคุคูฮาฮาคุคุคุอะไรสักอย่างนี่แหละฮะก็ขออภัยที่ถ้าเรียกผิดนะครับนะคือเขาบอกว่าอ่า skill เนี่ยคือ boost boost คะแนน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะถ้าเป็น ถ้าถ้าทีมเป็นสีเดียวกันนะครับนะก็คือหมายความว่าทั้งทีมเนี่ย เราใช้การ์ดตัวเขียวหมดเลยอ่ะสมมุตินะใช้การ์ดเขียวหมดเลยเนี่ยก็จะเป็นการ boost คะแนน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะและถ้าเป็นแบบ อ่าการ์ด Event คะแนน การ์ด Event คะแนนเนี่ยอ่าอย่างเช่น Event ครั้งนี้ใช้การ์ดยิ้มใช่ไหมอ่าแล้วทั้งทีมของเราเนี่ยใช้การ์ดยิ้มหมดเลยเนี่ยก็จะเป็นการ boost คะแนน หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะนะแต่ว่าถ้าเรากด green เนี่ย ถ้าเรากด green เนี่ยมันก็จะลดเหลือแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะก็นี่คือข้อมูล skill นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะฮะถือว่าเอาจริงๆผมก็รู้สึกสับสนเหมือนกันนะครับหลายคนก็แบบ แบบ คิดผิดเหมือนกันนะ <laughs> จริงๆผมก็เหมือนกันนะฮะต้องต้องขอบคุณสำหรับ account คนนี้ด้วยนะฮะสำหรับฮาคุคุเอ้ยฮาคุคาคารุเออฮาคุคารุนะครับนะโอเคขอบคุณที่มาบอกนะฮะนะอ่ะอันนี้คือฮิมาริจังนะฮะส่วนอันนี้จะเป็นภาพที่ฮิมารินะฮะกับซึกุมิแล้วก็โทโมเอะนะฮะกำลังจะออกจากโรงเรียนกลับบ้านด้วยกันนะฮะสามคนเลยนะฮะเออโอเค ส่วนคนต่อไปนะครับก็จะเป็นทางด้านของโทโมเอะนะฮะโทโมเอะสามดาวการ์ดยิ้มนะฮะ skill ก็คือ เพิ่มเลือดสามร้อยหน่วยนะฮะแล้วก็ boost คะแนน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะโอเคเป็นเวลา เจ็ดจุดห้า วินาทีนะครับโอเคส่วนอันนี้อันนี้อะไรเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ย <laughs> อันนี้เหมือนมาซุบซิบอะไรกันหรือเปล่าเนี่ยนะครับระหว่างทางด้านของโทโมเอะฮิมาริแล้วก็รันจังนะครับนะส่วนซุกุมิไม่รู้อะไรเลยนะฮะมัวแต่นั่งคิดอยู่เนี่ยไม่ใช่คือยืนคิดอยู่ว่าเอ๊ะฉันมาทำอะไรที่นี่หรือเปล่านะ <laughs> นะฮะโอเคก็ประมาณนี้นะครับอ่ะมาดูชุดกันดีกว่านะครับ อันนี้จะเป็นทางด้านของซึกุมิจังนะครับ มาในแนวแบบชุดสี สีดำเหลืองขาวนะฮะนะนี่ส่วนดอกไม้มาเป็นแนวแบบ อ่าสีสีเหลืองนะครับ แล้วก็สีดำนะโอเค ขอแตะหน้าแตะหน้านิดนึงนะครับ นี่ทานุชิแม่ ส่วนคนที่สองครับอ่าอันนี้จะแตกต่างนิดนึงครับผมเปลี่ยนจากสีเหลืองเป็นสีชมพูเนาะนะครับ ทางด้านของฮิมาริจังนะครับนะทรงผม twintail ซะด้วยนะฮะ เออผมชอบฮิมาริจังมากกว่านะนี่ นี่ครับโอเคไปครับพอ ส่วนด้านของโทโมเอะนะครับโทโมเอะนี่จะออกเป็นแบบสีเหลืองนะครับนะสีเหลืองนะครับดอกดอกไม้เป็นดอกเป็นเป็นกล้วยไม้เนาะกล้วยไม้สีแดงนะครับนี่ขอแตะหน้านิดนึงนะ นี่ นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับชุดของตัวละครใน Event ครั้งนี้นะครับโอเคกลับออก มาต่อไปครับผมอ่ะกดสิกดไม่ติดแปลว่าเน็ตไม่ดีนะฮะนะโอเคกำลังนั่งเล่นตึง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 อยู่นะครับนะอ่ะในที่สุดนะครับ Event แบบ Free Live ห้องม่วงนะครับเป็น Free Live ห้องม่วงกลับมาแล้วนะฮะหลังจากที่ห่างหายไปโอ้โหก็คือหลาย Event นะคือหลายเดือนเลยแหละนะครับประมาณสองเดือนมั้งนะครับนะโอเคเราไปดูกันดีกว่านะฮะ ต้องใช้แต้ม ซี พี ในการเล่นเท่านั้นนะครับนะยิ่งใช้เยอะคะแนนก็ยิ่งได้เยอะนะฮะนะเริ่มแรกเลยนี่เพลง Hell Day นะฮะโอ้โหเพลงนี้บอกเลยว่าเจอทีไรนี่ปวดหัวทุกทีนะฮะเพราะว่ามันเป็นมันเป็นเพลงที่ถือว่าโคตรยากจริงๆนะครับปราบเซียนมาแล้วหลายคนนะฮะนะแต่ตอนนี้เพิ่มระดับ special เข้ามาครับผมนะฮะลดความยากครับจาก ยี่สิบแปด เหลือ ยี่สิบหก นะฮะก็ถือว่าเข้าถึงง่าย บ้างนะฮะนะแต่ผมไม่เล่นนะ เพราะว่ามือถือของผมสเปคต่ำนะครับนะแค่แค่ยี่สิบนี่ก็จะแย่อยู่แล้วนะฮะโอเค อ่ะส่วนอีกเพลงนี้ครับผมเพลงคารานะคารามั้งนะครับนะก็ อ่าเพิ่มโอ้ไม่ได้เพิ่มระดับความยากสิคือคือ special ยังเป็น ยี่สิบหก เนาะนะครับก็คือคงที่นะครับคือยากสุด Extreme ยี่สิบหก special ก็ ยี่สิบหก เช่นเดียวกันนะฮะนะไม่รู้ว่าแตกต่างกันไหมแต่ก็ใครสนใจก็ลองเล่นดูกันแล้วกันนะครับ แล้วก็เพลงใหม่ของ Afterglow นะครับ Red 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 นะครับ Red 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 สามตัวนะฮะ Red สามคำก็พอนะฮะ <laughs> ก็ระดับความยากนะครับก็คือ Easy แปด Normal สิบสาม Hard สิบเจ็ด แล้วก็ยากสุด ยี่สิบหก นะครับอ่าต้องใช้แต้ม ซี พี ในการเล่นนะฮะนะไม่ว่าจะเป็นทั้ง สองร้อย สี่ร้อย แล้วก็ แปดร้อย นะครับใช้ แปดร้อย แล้วแล้วกันนะฮะมันจะแบบบู๊คะแนนได้เยอะมากจริงๆนะครับนะเบอร์นึงครับ Event ครั้งนี้ผมตั้งเป้าหมายจะเก็บแต้ม ซี พี ทั้งหมด แปดพัน นะฮะนะ อ่านี่คือตามมาตรฐานของผมนะโอเค อ่ะไปครับ ก็วันนี้ผมจะปั่นจนถึง สองพัน แต้มเนาะนะครับตัวนี้คือได้มาฟรีๆสองร้อยเนาะนะมา โอเคของขวัญครับ มาครับไล่ดูกันเลยนะฮะนะโอเคถ้าเราเก็บแต้มถึง สองหมื่น นะครับเราก็จะได้การ์ดเป็นทางด้านของ อ่าโมกาจังนะครับนะสองดาวเป็นการ์ดลูกไฟนะฮะนะหนึ่ง อี เอ ถ้าเราเก็บแต้มครบ สามหมื่น นะฮะเราก็จะได้เป็นสติกเกอร์โทโมเอะหนึ่ง อี เอ นะครับแล้วก็ของรางวัลนะฮะเป็นลันจังนะครับถ้าเราเก็บแต้มครบ หนึ่งแสน นะฮะนะเป็นการ์ดสามดาวการ์ดเขียวนะครับนะมาดูว่า skill เป็นไงบ้างนะครับไป รอเวลาโหลดนิดนึงนะครับพอดี Wi-Fi ห้องผมไม่ดีนะฮะ <laughs> โอเคฟึบไปครับมา ขอเริ่มแห้งแล้วเนี่ยอ่ะอุ้ยภาพสวยเหมือนกันนะเนี่ยนะผมชอบเนี่ยรันจังชุดแบบนี้เนี่ยเออ ก็รันจังนะครับการ์ดสามดาวเป็นการ์ดเขียวนะฮะนะ skill ก็คือเพิ่มเลือด สี่ร้อยห้าสิบ นะฮะแล้วก็ boost คะแนน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา แปด วินะครับนี่ นี่ครับโอ้ยผมชอบรันจังชุดนี้มากเลยเนี่ยหวังว่าคงจะได้นะนะครับนะส่วนภาพนี้โอ้โห สองคู่แข่งคู่ปรับนะฮะ มิยาโตะยูกินะนะฮะแล้วก็รันจังครับผมเหมือนจะเดินสวนทางกันนะครับนะแต่ไม่ได้แบบ ทำหน้าตาโกรธใส่นะฮะแต่ว่าคือยิ้มด้วยกันนะฮะนะคือทั้งสองคนนี้เป็นเพื่อนกันนะครับนะแล้วก็เป็นคู่แข่งด้วยกันนะฮะเป็นคู่แข่งที่ดีนะฮะเพราะว่าทางด้านของยูกินะจังเนี่ยเคยบอกว่ารันจังเนี่ยเป็นผู้เป็นคู่แข่งที่ดีนะฮะนะ <laughs> แล้วก็ผมก็ภาวนาอยากให้สองคนนี้อยู่ด้วยกันนะครับอืมนะโอเค อ่ะต่อไปครับผมเป็นทางด้านของโมกะจังนะครับสองดาวเป็นการลูกไฟนะฮะนะ skill ก็คือ คือเข้าสู่สถานะแช่แข็งเป็นเวลาห้าวินะครับนะก็นั่นหมายความว่าถ้าเรากดพลาดนะครับ bad หรือว่า miss เนี่ยเลือดจะไม่ลดนะฮะนะแล้วก็เพิ่มเลือดนะครับเอ้ยเพิ่มไม่ใช่เพิ่มเลือดสิเพิ่มคะแนน สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเป็นเวลาห้าวินาทีเช่นเดียวกันนะครับนี่อันนี้เป็นทางด้านของโมกะจังเนาะการ์ดสองดาวนะครับโอเค Event จบวันที่ยี่สิบเก้านะครับก่อนเวลาหนึ่งทุ่มนะฮะตามเวลาในบ้านเรานะครับโอเคไปกลับออกครับ มาส่วนเรื่องของการจัดวงอันนี้ผมขอไม่บอกไม่พูดอะไรมากแล้วกันนะครับนะคือ Event นี้เป็น Afterglow Only ผมก็คงจะไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับแต่ว่าสงสารน้องซึกุมิมากนะฮะเพราะว่าการ์ดยิ้มเนี่ยซึกุมิเนี่ยผมไม่มีนะการ์ดสามดาวหรือหรือว่าสี่ดาวเนี่ยผมไม่มีนะครับก็เลยต้องหยิบเนี่ยครับผมเป็นการ์ดเขียวขึ้นมาแทนนะฮะนะเพราะว่า ซึกุมิสี่ดาวนะฮะการ์ดเขียวน่าจะดีกว่านะฮะนะก็ประมาณนี้นะครับนะก็หลายคนอาจจะแบบบ่นเหมือนกันว่าเอ้ยพี่พี่ใช้วง Afterglow อีกแล้วเหรอนะฮะนะคือทำไงทำไงไงได้นะฮะเพราะว่า Event ครั้งนี้เป็น Afterglow Only เนาะนะฮะนะผมไม่ว่ากันนะโอเค ก็ Review Event BanG Dream Girls Band Party ก็น่าจะจบแต่เพียงแค่นี้แล้วกันนะครับนะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะก็น่าจะเป็น จี ที เอ นั่นแหละนะฮะนะลง mod อนิเมะนะครับนะก็ถ้าเป็นไปได้ผมจะอัดเกมภาค San Andreas มาฝากจะดีกว่านะครับส่วนภาคห้าเดี๋ยวผมต้องขอ test ไปเรื่อยนะฮะนะถ้าไม่ไหวก็ขอผ่านกันแล้วกันนะครับนะก็ใครสนใจก็ไปโหลดมาได้ครับผมนะฮะ Epic Game เอ้ยวันนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายนะฮะที่เขาจะแจก จี ที เอ ภาคห้านะฮะก็ใครที่ยังไม่ได้ตัวเกม จี ที เอ ภาคห้าเนี่ยก็รีบไปกดเลยนะฮะนะถ้าพลาดแล้วก็พลาดเลยนะฮะก่อนสี่ทุ่มคืนนี้นะฮะนะโอเค ก็ subscribe ไลค์แชร์กันได้นะครับผมก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วนะก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Now let me open the sky 溶け合ったバイルス触れてあらわになるほど Goodbye in the loneliness 壊れたリアリティ虹に黒を差し飛び立つ今すぐ抜け出して正気な音色反転したコントラストで。